คือตอนนี้ spotter ของทางหมิงหมิงรู้แล้วครับว่าเก่งตามระยะแค่ไหนครับเลยต้องสั่งให้หมิงหมิงชิดแล้วตอนนี้
โอเค เอากราฟิกลงเลยครับเอากราฟิกลงเลย
เอาแล้วครับหมิงหมิงถือว่าทำได้ดีอยู่ตอนนี้ครับ จะเรียกคะแนนกลับคืนมาได้หรือเปล่าในรันนี้ โอ
เอาดักรอ้แล้วแล้วทิ้งเลยครับโอ
ย น่า
้
โอ้โห
คุณผู้ชมที่สแตนถามเลยครับอะไรอ่ะ
เออ
นั่นน่ะสิ
เอ้ยตาย
มาดูครับเกิดอะไรกันขึ้นครับ
โอ้ยหมิงหมิงพยายามที่จะเกาะติดเข้าไปครับไป เรียกว่าแตะท้ายของเก่งครับ ตรงนี้ครับหมิงหมิงทำได้ดีครับเก่งก็ทำได้ดีเช่นกันในการนำครับหมิงหมิงก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เก่งนำไปได้ครับตรงนี้เลยแทงเข้ามาครับ แม่มีการสะกิดครับ